Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful.
เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SmooD Channel นะครับผมและคลิปนี้เรามารีวิวสกินยีน่ากันนะฮะ อ่าตัวนี้เป็นสกินที่มาช่วง สี่ห้า วันที่แล้วนะช่วงที่ผมอัดเนาะ คือไม่ต้องถามเลยนะว่าทำไมลงช้านะเพราะว่า ช่วงนี้ก็น่าจะติดงานนะผมติดงานมาก แล้วก็เป็นช่วงใกล้ปิดเทอมของใครหลายๆคนแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ฮะ แต่ก็จะพยายามลง นะครับ ว่างเมื่อไหร่ก็จะอัดรีวิวให้ดูแล้วกัน โอเคฮะ ตัวนี้ผมมาฟาร์มป่านะฮะ ไปฮะ อืม ทีมโดน first ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะ เดี๋ยวรอช่วยทีม ตอนเวลสี่แล้วกัน ถ้าใครได้ยินเสียงฝนตกก็ ช่วงนี้นะจะฝนตกอยู่นะ ไปฮะจังหวะนี้ โอ้โหไม่โดน เฮ้ย โอ้โห โดนเองซะงั้น เรียบร้อยเลยฮะ ไปฮะ จังหวะนี้ต้องสองหนึ่งแล้ว มาครับ ลำระบำชาวเกาะ เรียบร้อย เก็บไปหนึ่ง โอเค รอดไหม โอเค แดดมาพอดี เรียบร้อยฮะ เกือบตายเมื่อกี้ เดี๋ยวผมต้องเร่งฟาร์มแล้ว รู้สึกว่าเกมน่าจะเสียเปรียบ โอเค ฟาร์มยาวๆฮะ เราต้อง รอของเท่านั้นนะ อ่าน่าจะได้แก๊งละ เดี๋ยวคลิปตัวนี้ก่อน ทีมเขาอยู่สองครับ แต่ว่าเราสาม น่าจะเสียเปรียบแหละ ไอ้เลกต้ามัน อันตีได้ เอาไม่ได้ ซะงั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบโดน เกือบโดน เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน ไปฮะ โดนหนึ่งที ตบไปหนึ่งที ตวัดเรียบร้อย ชาร์จล้อ ยังไงเล่า ยังไงเล่า บวก เออ อย่างน้อยก็ได้ assist นะ สกอร์ตอนนี้เท่ากันเลยนะ สูสีอยู่ เอฟเฟกต์ skill ถือว่าสวยนะ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ แต่ปกติก็แพงอยู่นะ ตัวนี้ ถ้าไม่ได้ซื้อตามช่วงราคามันนะ ผมจะลองเอานะ ฟอร์เรน ไม่รู้จะสู้ได้ไหม เฮ้ย ได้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  เออ ได้อยู่ โอเคฮะ เราน่าจะมาสวยแล้วจังหวะนี้ โอเค สวย ผมต้องขึ้นบนแล้วอ่ะ น่าจะได้นะ ลองดูฮะ เอาเลย เอาเลย แค่เรียบร้อย เราเริ่มจะ damage มาแล้ว ตีสองสามทีน่าจะตายแล้วแหละ ฟาร์มยาวๆฮะ ไม่ต้องรีบ สกอร์ตอนนี้เราดูดีแล้วฮะ ขึ้นนำอยู่ อ้าว ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ สีไพว่าไงครับ ล้ำไปหนึ่งชุด อื้อหือ แครี่เราตาย ไม่เป็นไร สวยฮะ สวย เรียบร้อย น่าจะได้อยู่มั้งป้อม โยนดักไปก่อน เรียบร้อย โอ้โห ตายไปพร้อมป้อมฮะ จังหวะนี้ ตอนนี้เราคิวไปหกแล้วนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่โดนโดน มังกรไหมเพื่อน โอเคครับ บอกได้นะเนี่ย เอาดิเพื่อน เอาเลย อืม เด็กตามอันติว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เราได้ว่ะ เฉยเลย ผมน่าจะต้องฟาร์มเอามังกรก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ฟอร์เรนไปทางนู้นว่ะ อันแน่ เห็นนะจ๊ะ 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 จะไปไหน โอ้โหโห ไปเลยเพื่อน สวย สวย ไม่ลำไม่โดนว่ะ โอ้โห นิดเดียว อืม ไอเพนมันสไลด์มาทำไมวะ ยังไงครับ ยังไง โอ้โห โดนลัด ไม่เป็นไร เข้ามังกรเลยแล้วกัน เรียบร้อย ตอนนี้คิว สกอร์รวมห่างกันอยู่ห้าตัวนะฮะ เอ้ย โอ้โห แก๊กหนึ่งไม่โดน ยังไงล่ะสี่ไพ่ครับ จังหวะนี้ ลำไปหนึ่ง สอง ไม่โดน ไปไล่ไล่เลย โอ้โห เยอะเยอะเยอะ หุ้ย ไม่ได้สักตัวเลย ฮัลโหล ฮัลโหล จะไปไหน อ่ะ ชาร์จรอเลยเอ้า มาดิ ต้องได้แล้ว จังหวะนี้ต้องได้แล้ว โอ้ย มันดิ อันติ อะไรฮะ เราลงได้อยู่ สวย ถึงนายเลือดจะเต็มแต่เราก็ฆ่านายได้นะเพื่อน เอลสูว่ะ โอ้โดน ได้ไหมวะ น่าจะได้อยู่มั้ง ลองดูนะ อื้อหือ แรงสัสๆ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวว่ะ ผมต้องถอยละ ผมต้องทิ้งว่ะ จะสวนได้ไหมวะ ไม่ได้วะ โอเค เดี๋ยวแวะมังกร ได้ไหม เดี๋ยวผมรอเอาสู่ดีกว่า มันน่า เอ้ย ไม่น่าได้วะ โอเค มังกรแล้วกัน เรียบร้อย โห ยอน ยอนลัดช็อตตลอดเลยฮะ แต่ไม่เป็นไร ทีมก็บวกกันอยู่ข้างล่างฮะ โอ้โห ว่าว ว่าวแดกเลยจ้า ผมต้องเคลียร์บนแล้วจังหวะนี้ โอเค ฟอเรน ฟอเรน ไม่บวกแล้วกัน สวน ลำ หนึ่ง สอง สาม สวยครับ ลำต่อเลย จังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห เก็บสองฮะ สวยงาม เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้ กลับดีมั้ย ไม่ไม่ไม่เอา เดี๋ยวผมตีเอา อืม สีไพ่มา อ่า เดี๋ยวผมรอจังหวะก่อนแล้วกัน เอลสุครับทุกคน จัดครับจังหวะนี้ เฮ้ย ตายตาย โอ้โห เกือบเกือบ damage แรงอะ แรงจัดๆเลยฮะ ตัวนี้ ผมต้องขึ้นแล้ว ไปเพื่อน ตอนนี้ทีมก็ตายไปหนึ่งนะ ทีมเราก็เสียหนึ่งเหมือนกัน เก็บเตียวเลือกก่อน ใจเย็นๆนะ ฟอร์เรนใหม่ละ ผมจะไม่เสี่ยงกับฟอร์เรนแล้วกัน ถ้าไม่ได้เปิดจริงอะ โอเคฮะ โอเค เยอะ เยอะ เฮ้ย สับฟอร์เรนไม่โดนนะ เออ โอ้โห ซื้อไม่ทัน ตายเกิด ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อย ฟอร์เรนครับ จังหวะนี้ เออ สวย เดี๋ยว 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 carry มัน carry มันเพื่อน ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ เรียบร้อย ทีมผมไม่ถอยอะ เอา ยืนซูมนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้ ไปฮะ น่าจะหมดตี้แล้วนะจังหวะนี้ ผมน่าจะต้องจบแล้วแหละ ยื้อไว้น่าจะมีความเสี่ยงที่จะพลิกเกมอ่ะ บอกเลย ขออนุญาตจบนะครับ เรียบร้อย โอ้ปาดเหงื่อนะจังหวะนี้ โอเคครับผม ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถึงจะลงคลิปช้าแต่ก็ลงอยู่นะฮะ คอยติดตามด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปละ